สวัสดีครับวันนี้จะมาทายเมืองหลวงของแต่ละประเทศในอาเซียนกันนะครับ และนี่คือรายชื่อประเทศที่เป็นหมู่เกาะผมขอไม่เอาเข้าแล้วกันเดี๋ยวสับสน เฉลย กรุงเทพของไทยแลนด์ เฉลย เวียงจันทน์ของลาว เฉลย เนปิดอว์ของเมียนมา เฉลย พนมเปญของแคนโบเดีย เฉลย ฮานอยของเวียดนาม เฉลย กัวลาลัมเปอร์ของมาเลเซีย